สวัสดีครับ พบกับผม ชัยราช กิจเกื้อกูล ในรายการ Living Life วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกัน ในพระธรรมลูกาบทที่ 1 ข้อ 26 ถึงข้อ 38 ครับ
ลูกา บทที่ 1 ข้อที่ 26 ถึง 38
เมื่อถึงเดือนที่ 6 พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรต ให้ไปหาหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่มั่นไว้กับชายที่ชื่อโยเซฟ ซึ่งเป็นคนในเชื้อวงศ์ของดาวิด หญิงพรหมจารีคนนั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์มาหานางแล้วบอกว่า เธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมาก จงชื่นชมยินดีเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ มารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้น และรำพึงว่า คำทักทายมีความหมายว่าอย่างไร แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่นางว่า มารีเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน นี่แน่ เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่ และจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ และแผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลย มารีจึงพูดกับทูตสวรรค์องค์นั้นว่า เหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใด ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอ และฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้า นี่แน่ ถึงแม้นางเอลิซาเบธญาติของเธอจะชราแล้ว ก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรชาย บัดนี้นางนั้นที่เขาถือว่าเป็นหญิงหมัน ก็มีครรภ์ได้6 เดือนแล้ว เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ มารีจึงกล่าวว่า นี่แน่ ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน แล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไป
พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เป็นทูตสวรรค์กาเบรียลได้มาหานางมารี มีถ้อยคำหนึ่งที่ทูตสวรรค์ได้กล่าวกับนางมารี ทูตสวรรค์ได้พูดได้ว่าบุตรที่จะเกิดมานั้นในข้อที่ 32 จะเป็นใหญ่ และได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิด บรรพบุรุษของท่านให้แก่บุตรผู้นี้ และท่านจะครอบครองในข้อที่ 33 และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ยาโคบสืบไปเป็นนิจและแผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลย ถ้าเราเป็นมารีนะครับ สมมติถ้าเราเป็นมารีนะสมมตินะพี่น้อง แล้วเราได้ยินคำพยากรณ์เนี้ย ว่าลูกที่จะเกิดมานะจะเป็นใหญ่นะ จะได้ครองบัลลังก์ จะเป็นใหญ่เป็นนิจ เราจะคิดเรื่องอะไรบ้าง เราคงอาจจะคิดถึงอนาคตที่บรรเจิดเลยนะ ชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จ มั่งคั่งสุขสบาย ใช่ไหม แต่เมื่อเรามาดูชีวิตของพระเยซูคริสต์ เกิดมาก็ในรางหญ้า ดำเนินชีวิตก็ ไม่ได้มีวี่แววแบบที่ คนทั่วไปคิดเลย มั่งคั่งรุ่งเรืองสะดวกสบาย ไม่มีอะไรอย่างนั้นเลย บางทีเราจะมีคำถาม เอ๊ะพระเจ้าพูดผิดหรือเปล่าเนี่ยฮะ แล้วเมื่อเห็นพระเยซูขึ้นกางเขนบอกนี่หรือเป็นใหญ่ เราก็ยิ่งมีคำถามใหญ่เลยว่าเอ๊ะไอ้ที่พยากรณ์วันนั้นนี่ พระเจ้าพูดผิดไหม หรือพระเจ้าทำไม่ได้หรือพระเจ้าไม่รักษาสัญญา ประเด็นคืออะไรประเด็นก็คือว่าเรามองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยโลกทัศน์แบบไหน สำหรับพระเจ้าแล้วสิ่งที่ ปรากฏกับพระเยซูตั้งแต่เกิดจนกระทั่งสู่กางเขนคือสิ่งที่พระเจ้าตรัสในข้อที่32ถึง33ทั้งสิ้น ก็คือ ด้วยวิถีชีวิตแบบเนี้ย ด้วยเส้นทางแบบเนี้ย พระเยซูเอง จะได้ครอบครองบัลลังก์ของดาวิด ผมมีความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็คือว่า เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า 100% แล้วก็เป็นมนุษย์ 100% เรามาพูดถึงสภาพของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ก่อน ก่อนที่พระเยซู จะเสด็จลงมาในวันคริสต์มาส ตอนนั้นพระองค์อยู่ในสภาพพระวิญญาณ เป็นพระเจ้าเสมอพระบิดา ฤทธานุภาพเท่ากันศักดิ์ศรีเท่ากัน เกียรติสิริเท่ากัน คำว่า พระเจ้ามีความหมายว่าสูงสุดแล้ว เพิ่มอะไรเข้าไปก็ไม่สมบูรณ์ ชักอะไรออกมาก็ไม่สมบูรณ์ความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์สมบูรณ์เสมอพระบิดา แต่ในวันคริสต์มาสเมื่อพระองค์อวตารลงมาในโลกมาเป็นมนุษย์รับสภาพเนื้อหนังแค่รับสภาพเนื้อหนัง ความเป็นพระเจ้าเป็นพระวิญญาณที่สมบูรณ์ก็ถูกเพิ่มด้วยความมีเนื้อหนัง ต้องมีร่างกายที่จำกัดเหนื่อยเป็นหิวเป็นหลับเป็น นะแล้วก็เจ็บปวดเป็น นี่ก็แปลว่าไม่สมบูรณ์ละ แล้วผู้คนในสมัยนั้นเมื่อมองมาที่พระเยซูคริสต์ เขาก็บอกว่านี่ไงแม่เขาชื่อมารีพ่อเขาชื่อโยเซฟ ถ้าพระเยซูบอกฉันคือพระเจ้า คนก็จะไม่เชื่อมันเหมือนสมมุตินะพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับสมมุติผมพูดกับพี่น้องว่าผมเป็นพระเจ้าพี่น้องก็จะมองผมแล้วก็บอกตรงไหน แกบ้าหรือเปล่า ฉันรู้ว่าแกเป็นใครแกอยู่ที่ไหนพ่อแม่แกคือใคร แต่สำหรับองค์พระเยซูคริสต์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์เองก็แบบเดียวกันเขาก็เนี่ยเติบโตมาตั้งแต่เนี่ยเกิดมาก็เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นมาแล้ววันหนึ่งมาบอกว่าเป็นพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสภาพเนื้อหนังแบบเนี้ย พระองค์เองได้สำแดงพระลักษณะของพระเจ้าซึ่งยอห์นอาจารย์ยอห์นได้เขียนไว้ในพระธรรมยอห์นว่าซึ่งเราได้เห็นเราได้สัมผัสเราได้ยิน สัมผัสด้วยมือของเราเห็นด้วยตาของเรา พระเยซูคือพระเจ้าอาจารย์ยอห์นพูดอย่างนี้เลยนะอาจารย์ยอห์นกำลังพูดถึงใครกำลังพูดถึงคนคนหนึ่งที่อาจารย์ยอห์นได้ใช้เวลาร่วมกัน24ชั่วโมง ไปกินไปดื่มไปทำงานไปตรากตรำไปเหน็ดเหนื่อยด้วยกัน ไปเดินทางด้วยกันไม่เห็นอะไรสักอย่างที่แบบอลังการตามที่โลกทัศน์ของคนทั่วๆไปเวลาพูดถึงพระเจ้าเนี่ยมันต้องใหญ่โตไม่มีความยากลำบากมีศักดิ์ศรีทุกเม็ดตลอดเวลา ซึ่งคนทั่วไปจะไม่เห็นแบบนี้ แต่ด้วยกระบวนการนี้ก็อย่างที่คุยในวันก่อนก็คือว่ามันเป็นกระบวนการของฟิลิปปีบทที่2ข้อ5ถึงข้อที่11คือถ่อมจนถึงที่สุด อะไรถ่อมจนถึงที่สุดก็คือพระเยซูในสภาพของมนุษย์มนุษย์เนี่ยถ่อมจนถึงที่สุดเหตุฉะนั้นพระเจ้าก็เลยยกนามเยซูเนี่ย ที่กล่าวกันถึงในโลกนี้ว่าชื่อคนคนนี้ชื่อเยซูเนี่ยยกนามนี้เสมอนามพระเจ้า นะเป็นการทำงานกับความเป็นเนื้อหนังของพระเยซูเป็นการทำงานกับความเป็นสภาพมนุษย์ 100% ของพระเยซูเพื่อจะยกให้เสมอพระเจ้าเลย แล้วในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อ10 11บอกว่าถ้าใครยกย่องนามพระเยซูก็เท่ากับให้เกียรติพระเจ้า นะทุกเข่าทุกลิ้นจะคุกกราบนามนี้แหละนามนี้แหละซึ่งในสมัยพระคัมภีร์เดิมเนี่ย เวลาพูดถึงว่าคุกกราบเนี่ยเขานึกถึงงานคุกกราบพระยาเวนะครับไม่นึกว่าจะเป็นพระเยซูที่มาเฉลยกันในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2แต่พระเจ้าก็ได้เฉลยเห็นว่าที่พยากรณ์กันว่า นามพระยาเวจะเป็นที่คุกกราบนั้นน่ะที่จริงมาเฉลยในฟิลิปปีบทที่2ก็คือพระเยซูนั่นเอง นะครับ ในพระวจนะตอนนี้เนี่ย บอกเราว่าถ้าเรามอง ชีวิตในพระเจ้าด้วยโลกทัศน์ของคนในปัจจุบันคือจับต้องได้มองเห็นได้ เราจะเข้าใจแบบคนในโลกนี้ก็คือใหญ่ตรงไหน พระเจ้าพูดถูกเหรอเป็นไปตามเป็นจริงเหรอตามที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับนางมารีว่าลูกเธอจะใหญ่แบบนี้มันไม่เห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ในนิรันดร์กาลพระเยซูจะทรงครอบครองเป็นนิจครอบครองบัลลังก์ของดาวิด ด้วยความเป็นใหญ่สูงสุด เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เห็นนิรันดร์กาล ถ้าใจเรา ไม่ได้มองที่นิรันดร์กาลอย่างที่พระเยซูตรัสไว้ในมัทธิว 6ว่า ทรัพย์สมบัติท่านอยู่ที่ไหนใจท่านจะอยู่ที่นั่น ถ้าทรัพย์สมบัติของเราอยู่ในโลกนี้มันใหญ่ตรงไหนไม่รวยนี่ ลำบากอีกต่างหากเราจะผิดหวังพระเจ้ามากเลยนะ แต่อาจารย์เปโตรได้พูดว่าบ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้ที่ในแผ่นดินโลกนี้ ชั่วคราวนะพี่น้อง เราอยู่มันชั่วคราว ที่เราจะไปอยู่ถาวรนั้นก็คือบ้านที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้แล้วในแผ่นดินสวรรค์ ถ้าสายตาเราอยู่ที่นั่นเราจะเห็นจริงตามพระวจนะของพระเจ้าว่าไอ้ที่ลำบากกันทุกวันนี้เพื่อศักดิ์ศรีถาวร ในนิรันดร์กาล เพราะฉะนั้นพี่น้อง ถ้าเราใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น เราเองจะเริ่มเห็นว่าความยากลำบากต่างๆที่มาถึงเรา เป็นไปเพื่อศักดิ์ศรีของเรา เพราะความยากลำบากหลายครั้งได้ขัดเกลาความเห็นแก่ตัว คิดเห็นแต่ตนเองฝ่ายเดียวความไม่เข้าอกเข้าใจคนอื่นไม่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นเวลาความยากลำบากเหล่านี้มาถึงเราเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าอ๋อ มันรู้สึกกันอย่างนี้เนาะ มันเป็นกันอย่างนี้นะเราจะได้เห็นใจผู้คนมากขึ้นรักผู้คนมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ล้มคนที่พลาดคนที่ไม่สำเร็จ คนที่ล้มเหลว ไม่ใช่พูดว่า ฉันไม่มีวันทำอย่างแกหรอก อย่างนี้ใครๆเขาก็ทำได้ทำไมแกทำไม่ได้ ความยากลำบากจะทำให้เรา ได้รู้ตัวเองว่าเราก็ไม่ได้เด่นไปกว่าเขาไม่ได้ดีไปกว่าเขา แล้วเมื่อความยากลำบากมาถึงมีศักดิ์ศรีที่สูงส่งรอเราอยู่ ขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายที่จะสามารถผ่านความยากลำบากต่างๆไปได้ และสามารถไปถึงศักดิ์ศรีสูงสุดที่พระเจ้าได้ทรงหมายไว้แล้ว เหมือนที่พระเจ้าได้ตรัสกับนางมารีพระเยซูก็ไปถึงที่นั่น ขอพระเจ้าอวยพรครับ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะมีโลกทัศน์แบบพระองค์ ให้เราเป็นอิสระจากการโกหกของโลกนี้ที่บอกเราว่า เราต้องอยู่เพื่อโลกนี้ ต่อสู้เพื่อโลกนี้ ทุ่มเทราวกับว่าเราจะครองมันเป็นนิจ ขอพระเจ้าช่วยเราเปิดตาใจเราให้เห็นว่าโลกนี้ชั่วคราว ที่ถาวรจริงๆคือบ้านของเราที่พระองค์ได้จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วในแผ่นดินสวรรค์ ขอช่วยเราที่มองที่นั่นและขอช่วยเราที่เราจะเข้าใจว่าการจะไปถึงที่นั่นมันต้องผ่านการชำระให้สะอาด จิตใจของเราความคิดของเราการงานเนื้อหนังที่จะต้องถูกกำจัดออกไป ขอพระเจ้าอวยพรเราที่จะทอมใจลงอยู่ใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์และรับการเสริมสร้าง ขอพระเจ้าอวยพรเราที่จะเข้มแข็งขึ้นในความจริงของพระองค์ กราบทูล ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับหวังว่าพี่น้องจะได้รับพระพรจากการเฝ้าเดี่ยวกับรายการ Living Life เมื่อพี่น้องได้รับพระพรแล้วก็อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการต่างๆของ cgntv นะครับได้เผยแพร่ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube เพื่อว่าพี่น้องจะได้รับพระพรสม่ำเสมอแล้วก็ผู้อื่นก็จะได้รับพระพรเหมือนกันด้วยนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ